สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เนหล่มสักนะครับมาพบกับงานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นงานแรกของปี ผมอยากจะบอกว่าพระพรึบคนพรึบแน่นอน มาพบกับรายการนี้ฮะ
มาให้ฉันกิน
นักล่าสมบัติ
ตอนนี้
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทตลาดสดเทรดดิ้ง เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ค้า เนหล่มสัก รับเช่า เหมาพระบ้าน มีค่านายหน้าให้ด้วยนะครับ โทร ศูนย์ แปด หก เก้า หก หก แปด ห้า สี่ สี่